อ่ะทรงผมวันนี้ จะทรงอะไรดีเนาะถึงจะหล่อเหมือนชาวบ้านเขา อืม เอาทรง เอ๊ะเอาทรงนี้แหละ
เออขอเงินเนี่ย
เดี๋ยวเงินไป
ผมก็บอกให้เอาข่วยไปเลี้ยง
เอ้า กล้วยไปเลี้ยงไม่ได้ใส่เงิน
ถ้าไม่กินหมูกระทะ
เอากล้วยไปเลี้ยงไปกินหมูกระทะ พาลูกมายามตรง ยามหลอบอยู่หัวหน้า ใจหลามีบ่ เห็นไหม การออกก็บ่ได้พบ พบหมกสัม อ่าใส่ไว้รอบหน้าจัง ไม่มีใครอยู่ ลองเต้นสักหน่อยแล้วกัน ดนตรีไม่มีก็เต้นได้ครับ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันจัดไป อ้าวใครมายิงกันแถวนี้เนาะทีนี้ ฮัลโหลเท้าเท้า มื้อแลงข่อยว่า เจ้าบอกลูกกันไปนอนนำยายเด้อมื้อแลงเด้อ มันหยังดอก ว่าสิเมี้ยนของติล่ะ บ่ได้เมี้ยนหลายมื้อหลายเว้นแล้วเด้มัน สิเป็นอาทิตย์แล้วเด้ อืมให้มันลูกไปนอนนำยายซะมื้อแลงให้มันนอนห้องยาย จังสิได้เมี้ยนของเมี้ยนหยังแหน่นะมันหลายมื้อละ โอเคเด้อตามนี้เด้อบอกลูกเด้อ อ้าวชิบหายแล้ว โทรผิดเบอร์ตัวถือเบอร์หลานตัวนี้โอ้ย เออหลาน บ่แม่นหยังดอก อันลุง ว่าสิโทรบอกป้าตัวนะ ว่าสิให้ว่าสิเมี้ยนของเก็บของอะนะในห้องนอนน่ะมันหลายมันมันรก เออบ่มีหยังดอก โทรผิด ฮัลโหล เออว่าจั่งใด อ้าวแล้วแล้วบ่ เจ้าธุระแล้วติสิมาแล้วติ บ่ทันได้กินแล้วล่ะข้าวเที่ยงก็ได้ กินข้าวเช้าแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ทันได้ตัดหญ้าให้งัวอยู่ หญ้าให้งัวกับให้ อันนี้บ่ทันได้เตรียมอยู่นี่บ่ทันมีอยู่ข้าวเที่ยงก็บ่ทันได้กินติล่ะ อ๋อสิมาแล้วสิซื้อ อยู่ร้านหยังล่ะเนี่ย ร้านข้าวขาหมู เออๆเอาอยู่ซั่นกล่องหนึ่งเอามา พอดีล่ะกินข้าวเที่ยงแล้ว ฮ้วยงัวกับควายก็บ่ทันได้กินหญ้าเดะ สั่งมาเผื่องัวกับควายนำแหน่ซั้นข้าวขาหมูจั่งสิบ่ได้ตัดหญ้าให้มันนะ เออเอามาจักหกกล่อง อ้อมื้อนี้ยากหลายว่าสิไปสังฆทานนำเขา บ่ได้ตัดหญ้าให้ควายดอกเอาแม่นไปให้มัน ตัดกินเองซะ เอานี่เครื่องตัดหญ้าตัดกินเอง มื้อใดก็ให้แต่ตัดให้กินเว้ยตัดกินเองเด้อมื้อนี้เพราะว่าสิไปสังฆทานนำเขา เงินขายหมู เมียบ่อยู่พอดีเขามาซื้อหมู สิเสี่ยงไว้ กอข่านี่ล่ะ บ่ได้เดะนี่เสี่ยงไว้ในบ่อนนอน เมียก็สิเห็นคือเก่า ใครอยู่ซ้ำเขาบ่อยู่มาเสี่ยงไว้ป่าข่านี่คือสิปลอดภัยอยู่ มื้ออื่นจั่งสิมาเอา ไปไว้ท่า ต่อทุน สงสัยคนสิบ่เห็นดอกเอ้าเอาไว้นี่ก่อนมื้ออื่นจั่งสิมาเบิ่ง ซ้ำเมียบ่อยู่ บ่เสี่ยงไว้ก็บ่ได้ติล่ะเมียก็ดาย เก็บเบิดซุบาท นะปลอดภัยอยู่ดอกคือ คือสิบ่มีผู้เห็นดอก เฒ่าๆสิไปไสล่ะเดี๋ยวนี้
ข้อยว่าสิไปขุดข่ามาใส่ต้มไก่นี่